โอ้ยกว่า กว่าพี่จะเปิดคลิปได้ เกมแรกจบไปแล้ว โอเค สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องทัมโปโปะกันอีกเหมือนเดิมนะคะ และวันนี้พี่ก็มาเล่น มาเล่นโหมดหมาป่ากันทุกคน เออ ทุกคนเห็นชุดเพื่อนเราไหม เพื่อนเราอย่างเท่อะพี่ว่าเพื่อนเราต้องตึงแน่เลย <laughs> เรามาลองสุ่มเล่นหมาป่าเดียวดาย ไม่สิไม่เดียวดายเพราะว่าอันนี้เป็นหมาป่าคู่เนาะ มาลองดูกันว่าเราจะเจอคนโหดสักกี่เกม โอ้โหทุกคนดูดิ เกมนี้พี่เจอคนโหดพี่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวพี่ต้อง โอ้พี่ยืนดูเฉยๆก็ได้ละ จริงๆว้าเขาแอคด้วยเกิน เพื่อนเท่เกิน โอ้เกินไป เกินไปลูกพี่ เอาเลยเพื่อน นายโชว์เต็มที่เลย เดี๋ยวเราจะถ่ายทำเอง เดี๋ยวเราจะตามไปถ่ายทำทุกคน เอาเลยนะครับ จังหวะนี้ เพื่อนของผมพี่บ้าว พี่บ้าวจะลุยแล้วนะครับ จังหวะนี้ พี่บ้าวยัด อ่าอะไรนะ เฮ้ยทำไมตากล้องเป็น เป็นลมแดดวะเฮ้ย พี่บ่าวยัดไอ้นั่นเมื่อกี้ระเบิดน้ำแข็ง เออ กว่าจะคิดออกโหเป็นกล่องแล้วถึงจะคิดออก <laughs> มาจังหวะนี้ทุกคนพี่บ่าวยัดไปแล้วไม่โดนใครเลย โอเค ไปอีกหนึ่งเม็ดสองเม็ดเดี๋ยวก็ไม่โดนใคร โอ้โหโดนแล้วทุกคนโดนตัวไปแล้วสองเม็ด เฮ้ยชุดเพื่อนเท่นะทุกคน เพื่อนพี่มีคนหนึ่งอยู่ใส่ชุดแบบนี้แหละ ช่วงนั้นนะนะที่ฮิตฮิตเออ <laughs> รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นหมวกขั้นหรือเปล่าใช่ไหมนั่นแหละพี่ไม่มีทุกคนเอ้ยช่วงนั้นยังไม่ได้เติมไง ช่วงนั้นเป็นสายวิ่งเก็บเพชรอยู่แหละจังหวะนี้เพื่อนพี่ก็เห็นศัตรูแล้ว ว่าไงเพื่อน เพื่อนจัดมันเพื่อน เอาดิพี่บ่าวสู้ๆผู้หญิงคนเดียวเองพี่บ่าว จัดประกายอะไรจัดประกายวะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยพี่บ่าว กองเชียร์เริ่มเอออะไรคือจัดประกายก่อนประเด็น <laughs> ไม่รู้ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่พูดอะไรออกไป มามามาเราจะเลิกถ่วงพี่บ่าวแล้วเราจะพยายามช่วยสะกิด เฮ้ยที่หนึ่งโดยที่ไม่ได้ damage สัก damage อะไรประมาณนี้เอ้ย คืออยู่ได้เหรอ แต่พี่อัดตัวช่วยพี่บ่าวก่อน มาแล้วนะครับยังว่าโอ้ย โอ้ยพี่บ่าว โอ้เกินทุกคนพี่บ่าวยิงหัว <laughs> โอ้โดนหัวนะคนนั้นอ่ะน่าจะเป็นกล่องแล้วมั้งโอ้ จังหวะเป๊ะมากโอ้โหสุดยอดเลยพี่บ่าว อุ้ยโอ้ท่าท่าท่าร้อยท่าร้อย เฮ้ยอยู่กับคนโหดแทบจะไม่ทำอะไรเลยอะทุกคนดูดิ เพื่อนตึงมากตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยตึงแบบเปรี้ยเปรี้ย เกิดไปโอ้ลูกซองนี่ยิงทีมีแหลกนะเพื่อน <laughs> ไม่ใช่ศัตรูนะหมายถึงตีเราแหละแหลก <laughs> ยอกเออโทรศัพท์เพื่อนแรงนะจะไม่แหลกหรอก มั้งนะ มาแล้วจ้าจังหวะนี้ขอขอให้ให้เราสักคิวนึงก็ได้เพื่อน พี่บ่าว เนี่ยพี่ไม่ชอบซองควงแบบนี้เลยซองเม็ดไม่เป็นกล่องหรอกบอกให้ โอ้โห ชนะไวมาก แต่ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้หนึ่งคิว <laughs> เห็นแบบนี้ก็ได้คิวอยู่เด้อโหพี่บ่าวเก็บหมด พี่บ่าวบอกโหไม่น่าแย่งคิวเลยเหมือนกันนะสิบคิวแล้วแน่ขอหน่อยเถอะเกมสองในการสุ่ม เฮ้ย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 เดี๋ยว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 คุณ <laughs> มันคืออะไรเนี่ยทำไมพี่มาคนเดียวล่ะ เฮ้ยหมาป่าคู่เฮ้ย <laughs> เขาบอกหวาน โอ้ยนี่ไงมาเร็วมาเร็ว คุณเพื่อนดิฉันมาแล้วอุ้ย สงสัย แหมมันไกลเกินไปไงทุกคน มาดิมาดิมาดิหมดแม็กอะหมดแม็กอะครับ <laughs> หมดแม็กอะน้องบอกก่อน โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ยเกมนี้ไม่ได้มากับพี่บ่าวไงทุกคน ไม่มีคนแบกไงแต่ไม่เป็นไรเพื่อนเราคนนี้ก็น่าจะแบกเราได้ ใช่ไหมเพื่อน ชื่อกุ้งกิ้ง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 นี่เพื่อนเราจัดการไปได้เออ <laughs> สุดยอดเลยเพื่อน รอบที่สองกับเกมที่สอง และก็อยู่กับซองยาวสุดที่รักของเรา มาลองดูกันนะคะว่าเราจะ ได้คิวหรือได้เป็นคิว นี่นี่ เฮ้ยพี่บ่าวเราหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่โหคนนี้ใจไม่สู้เลยทุกคน <laughs> ว้า หัวเราะทีหลังดังกว่าตอนแรกพี่ตกใจแล้วทุกคน <laughs> คิดว่าจะได้อยู่คนเดียวซะอีก สุดท้ายคู่เราก็มาถึงแม้จะมาช้าก็เหอะ <laughs> เอาซะใจหายกันเลยทีเดียว เฮ้ยเกมนี้พี่เคยไม่ใช่เกมนี้ด่านเนี้ย พี่เคย อะไรวะพี่เคยโดนคน เอาสไนเป่าหัวใช่พี่ยืนอยู่ตรงนี้แหละทุกคน พี่ก็วูบไปเลย เป้าสเปซ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพี่ลืมไปสเปซกดค้างบ่ได้โอ้ยช่วยด้วยพี่บ่าว พี่บ่าว จัดการเขา อุ้ยอุ้ยเกือบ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 โอ้โห สุดท้ายเราก็รอดอุ้ยทุกคนพี่หัวเราะชั่วร้ายนิดนึงนะ ยิ่งดูด้วยกันนานๆไปทุกคนจะรู้ว่าพี่ไม่ใช่คนเต็ม <laughs> ยอกพี่เต็มทุกคนพี่เต็มจนล้นเลยแหละ อุ้ย อุ้ย อย่า มาดิมาดิมาดิผมรู้แล้วไงว่าสเปซกด <laughs> ผมรู้แล้วไงว่าสเปซกดค่ะ <laughs> โอ้เพื่อนโอ้ตอนแรกเขาพี่รู้แล้วเขาไม่ได้หลุดทุกคนเขาต่อให้เราก่อนเออโอ้ เอาวะเอาวะ สเต็ปคนโหดเขาทำกันทุกคนเอ้ยเขาต่อให้เราไง และทีนี้เขาก็ได้เวลาเอาจริงอะไรประมาณนี้ <laughs> เอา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  ซองอะไรเนี่ยว้าว สองแปดนัดเก้านัด สองอะไรไม่รู้ แต่ก็น่าจะได้อยู่มั้ง เฮ้ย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  เหมือนเพื่อนพี่จะหลุดเลยอ่ะอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเฮ้ย <laughs> เขาบอกหัวเราะทีหลังดังกว่าอีก <laughs> ไม่คุณทำไมคุณเป็นแบบนี้ใครโทรหาคุณคุณไปล้างจานแล้วคุณไปไหนอะเอ้ยกลับมาก่อน <laughs> เออเดี๋ยวพี่จะให้เขาเป็นนกต่อ คนเราเนียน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 เนี่ย ให้เพื่อนเราล่อส่งไป นี่เนาะเนาะ มีคนมาปะ โอ้บ่ได้ยินเสียงด้วยล่ะ โอ้อยู่คนเดียวแล้วมันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะโอ้ มาดิมาดิโอ้ยเออจุกไม่ทัน <laughs> ก็ไม่ค่อยจะอยากเกลียนเท่าไหร่ เฮ้ยเกมนี้น่าจะแพ้นะเนี่ยเพื่อนเราหลุดอ่ะเออไม่แหลมเลย <laughs> มันไม่โอเคเลยทุกคน เฮ้ยกลับมาก่อนได้ไหม กลับมาก่อนได้ปะ ว้าวซองควงเป็นซองที่พี่เกลียดที่สุด ไม่เป็นไรหรอก น่าจะเล่นได้อยู่มั้งซองควง ไอ้เพื่อนนายออกโอเคดี ออกไปเลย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 ลอยครับเฮือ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  หลังแอนไปดิหลังแอนไปดิ กลับมายัง เนี่ยคนนี้เขาเป็นคนดีทุกคนเนี่ยคนนี้เขาเป็นคนดีเขาเห็นใจเราไงที่เราอยู่คนเดียวเออใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> ทีนี้มันก็จะได้เสมอกันแล้วไงพ่อหนุ่มมาดิ เมื่อกี้ตกใจแทบแย่ <laughs> เฮ้ย ถ้าเขากลับมาล่ะอย่ากลับมานะเว้ย ออกแล้วออกเลยนะเว้ย อย่าช่วยเพื่อนนายนะ ไอ้โดนโดนโดนโอเคเขาหลุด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  เขาหลุดจริงเขาไม่กลับมาจริง อุ้ย <laughs> โดนไปหนึ่งเม็ดอยู่ได้อยู่เนี่ยโดนไปหนึ่งเม็ด อุ้ยอุดฝั่งนั้นเหรองั้นเรามาฝั่งนี้จ้าเอ <laughs> ความแม่นนะน้องนะ <laughs> สุดท้ายเราก็จะได้ที่หนึ่งวิ่งมาโง่ไปเลยเขายัดหัวนี่ไม่เอานะ ไปนะเพื่อนนะเราขอที่หนึ่งนะขอบคุณค่ะ <laughs> หัวเราะทีหลังดังกว่าค่ะ โอ้โหเกมนี้มีแต่ความตื่นเต้น โอ้ย มา มาอยู่ที่เกมสามแล้วทุกคนเอ้ย เกมนี้เพื่อนเราอยู่นะเออแต่ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่ามาดูกัน เฮ้ย คนนี้ย่อว่ะ เฮ้ย เฮ้ย คุณ คุณจะทรยศเราทีหลังใช่ไหม เนี่ย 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 พี่ไม่ไว้ใจอ่ะ <laughs> เฮ้ย แต่เพื่อนเขาอะจะย่อไหม ไม่ย่อคนนี้เอาจริงทุกคน เนี่ย คนนี้ต้องหัวร้อนแน่ เพื่อนเขาย่อ เอาดิ <laughs> งั้นเราก็ปั่นสิคะ ย่อ เออ เพื่อน อย่า อย่า อย่าทำร้ายเขานะ เราจะย่อ เราจะ เราจะ เรา เนี่ย เราจะปั่นคนนี้เนี่ย คนเราจะปั่นคนนี้ <laughs> พอเขาทนไม่ไหวใช่ไหม เขาก็จะกดออก แล้วพอ เฮ้ย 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 จับปืนไม่ดี ไม่ดี <laughs> พอเขากดออกคนนี้ก็จะเหลือแค่คนเดียว แล้วทีนี้เราก็สกิลแบบ easy <laughs> เป็นไงล่ะหนู เป็นไงล่ะหนู เฮ้ย นาย เพื่อนนายไม่ตั้งใจเล่นเลยอ่ะเนย <laughs> นาย เพื่อนนายไม่ตั้งใจเล่นเลยอ่ะ ทุกคนเราต้องระวังไปนะ เกิดเขางัดปืนขึ้นมา ยัดเรานี่ไม่เอานะเว้ย ไปย่อย่อเออ ระวังนะเพื่อน ระวังได้หลับนะ <laughs> เฮ้ย ทำไมเขามาย่อในโหมดหมาป่าวะ เราว่าเพื่อนนายหัวร้อนแล้ว เราว่าเพื่อนนายออกแล้ว ไม่งั้นเพื่อนนายเปิดไมค์ด่านายนั่นน่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย จับปืนแล้วทุกคน อุ้ยวิ่งออก โอ้ย คนดี คนดี เขาเป็นคนดีไง เอาแล้วเข้ามาทำไมอีกวะ <laughs> อืม เพื่อนจะเล่นลิ้นใช่ไหมล่ะ นี่นี่นี่เขาจะวัดกับเราไงทุกคน งัดปืนออกมาปัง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 นี่ไม่เอานะ เราไม่แพ้หรอกเพื่อน เอาดิ <laughs> อย่ายอมเพื่อน อย่ายอม โอ้โห แพ้ได้ไงวะ <laughs> เฮ้ย อุ้ยทำไมเขาถึกกว่าเราล่ะ ปืนที่โดนไปตั้งหนึ่งนัดนะ เฮ้ย แต่เพื่อนนายยังอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่เพื่อนนายออกแล้วนะ มาทุกคน เขาจะย่ออีกไหม หรือว่าเขาจะสู้เต็มที่มาดูกันเกมนี้ โห คงไม่ใช่มุกเดิมหรอกมั้ง <laughs> ไอ้นี่ยังอยู่อ่ะ ไม่ต้องย่อ เอาดี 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 ไม่ย่อ ไม่ย่อ <laughs> คนนี้เขาทำตามเพื่อนเขาว่า โอ้ย ทุกคนพี่ไม่ได้ยิงเขาเลย ขอโทษ แต่ถ้ามัน มัน มันไม่ได้อะเพื่อนเราคือศัตรูกันเนี่ย ถ้าเราไม่ยิงกันเกมมันก็ไม่จบสิ ใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> เดี๋ยวคนดูเราจะทนไม่ไหว เอ้ย พี่ทำอะไรอยู่วะ โอ้ย อะไรประมาณนี้ไง เฮ้ย ใครมันเลือกปืน โอ้ เลือกปืนมาฆ่าพี่ชัดๆ โอ้ my god โอ้ my god ว้าว โอ้ย สไน สไนเปอร์ นี่ความแม่น นี่ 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 สับเพื่อน สับเพื่อน <laughs> ไม่ต้องย่อหรอกนาย เห็นไหมเนี่ยพวกเราไม่รับความเป็นมิตรแล้วเนี่ย นายก็ต้องบวกสิ โอ้โหดูคนถืออีโมอีโมจินี่มันเป็นอีโมจิที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ พี่เคยโดนกดใส่แล้วตกแมปเป็นกล่องว่าพี่รับไม่ได้ นายมัน เราไม่ควรเป็นมีดเราควรยิงกัน ให้จะมาย่อทำไม ยิงเลย มาแล้วทุกคนเขามาแล้ว ระเบิดแฟลชเข้ามาแล้วแล้วพี่ก็โดนละ แต่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> มันโดนตัวเองใช่ไหมล่ะเพื่อนมันโดนตัวเองใช่ไหมล่ะ ไอ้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  นี่ นี่โอ้โห คนที่เป็นเซียนสไนดูคลิปพี่ต้องหัวร้อนแน่เลย <laughs> เฮ้ยทุกคนพี่สับได้แค่นี้เลยขอโทษที ทำดีได้แค่นี้เออสุดยอดเลยเพื่อนเห็นไหม เห็นไหมพวกเราก็เล่นสไนเป็นใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้าเจอคนเล่นสไนตึงๆนะทุกคนพี่ว่าพี่ไม่ได้ขยับอ่ะ เอาหน้าเนาะโอ้ ใครเป็นคนเลือกซองควงว่าเพื่อนเราเหรอ โอเคเพื่อนเรา <laughs> ไม่ว่ากันเนาะเลือกเลยชอบใครชอบมันไงเออ กระบอกเดียวเพื่อนบอกไม่พอใช้เอาไปเลยสองกระบอกโอเค มาแล้วรู้สึกเหมือนว่าคนเสื้อสีชมพูจะออกนะ เพื่อนแบบน้อยใจไงเห็นไหม เพื่อนเขาน้อยใจเราไม่ย่อกับเขา ลุมเลยไหมทุกคนลุมเลยดีไหม ก็ดีนะ เรื่องลุมนี่พี่ถนัดนักแหละ <laughs> ว้าลุมคนอื่นนี่พี่ชอบชอบ โอ้ <laughs> โอ้ยมัวแต่เล่นอ่ะโอ้ยเพื่อนเราเป็นกล่องแล้วนะ สู้เขานะเพื่อนนะ สองสองสองแพ้หนึ่งไม่เอานะ <laughs> ก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้เออจะเป็นคนหนึ่งแบบหนึ่งคนแต่เป็นคนหนึ่งที่ตึงๆล่ะทำไงได้ใช่ไหม นอนไงแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราว่าไงแต่เขาโอ้ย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 โอ้โหไม่โดนเลยเพื่อนเราโดนอยู่หนึ่งเม็ดเออสุดยอด โอ้ทุกคนเดี๋ยวพี่จะจริงจังเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ทุกคนดูว่าซองควงพี่ก็คิวคนได้เออ ไม่ใช่แค่ซองยาวหรอกนะพี่นี่เซียน เซียนซองควงด้วยเหมือนกันทุกคนดู ชุบปั๊บชุบปั๊บวิ่งมาตรงนี้ พี่เห็นพี่เห็นกางเกงเขาแวบๆเมื่อกี้ นู่นไง นู่นไงฮันแน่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 ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกซิกแซก นี่เป็นไง <laughs> ชนะอีกแล้วโอ้ยชนะตลอดเลยอะ <laughs> คนเดิมหรือเปล่าว่าทำไมชื่อคล้ายๆคงไม่ใช่หรอกมั้งเนาะ อ๋อไม่ใช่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  จำผิดนะทุกคน โอ้ยคนนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คนที่มาย่อกับเราเมื่อกี้แล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นอุ้ยบังเอิญความบังเอิญมีอยู่จริง <laughs> พี่ยิงโดนตอนที่เขาก้มหัวทุกคน มันเลยเข้าหัว <laughs> โอ้ยโบแมนฝีมือเด้อ ถ้าเป็นฝีมือไม่มีทางเป็นแบบนี้หรอก ฝีมือต้องเข้าตัวล้วนๆ ในระเบิดแฟลชถามทาง นั่นทุกคนเห็นคนไหมข้างหน้าเราเลย นู่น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 เอ้ยเขาคิดว่าเขาเนียนไง ไม่เนียนหรอกคุณ ตัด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 ไอ้เกมนี้เราจะแพ้เปล่าอะ ก็ไม่แน่มาลองดูกัน เอ้ย เลือกปืนอื่นแล้ววะ ใครเป็นคนเลือกเพื่อนเรา เพื่อน เพื่อนเอาปืนอะไรอะ โอ้ ปืน ปืนที่มีลูกระเบิดในตัว ได้ ปืนนี้เราก็เล่นได้ มั้งนะ <laughs> ปืนนี้เราก็เล่นได้ เดี๋ยว เนี่ยเขาชอบเอาลูกระเบิดมายัดกัน นี่ใช่ไหมที่เป็นลูกระเบิดอะ นี่ไง ตูม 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 <laughs> ยัดลูกระเบิดระยะเผาขน เอ้า ตั้มตั้มตั้ม <laughs> โอ้ยคิดว่าจะลอยแล้วทุกคนดูเลือดเขาสิ เขาบอกเลือดน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยเอออุ้ย อย่าบอกใครนะ ไม่เอาไม่เอาทุกคน ทุกคนไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมโอ้โหเพื่อนเราเล่นลูกระเบิดแล้วจังหวะนี้ ตรงไหนอะเพื่อน โอ้โหเพื่อนบอกหยอดให้หมดหยอดให้หมด เฮ้ยเสียงสั้นขึ้นกับเพื่อนอะโอ้ยข้างหน้าตูมตูม <laughs> เพื่อนเราขอโทษก็เพื่อนเอาปืนนี้มาเราก็อยากเล่นลูกระเบิดไง เพื่อนบอกใช่เหรอใช่สิโอ้ศัตรูเป็นคนเลือกปืนเลือกซองยาวให้เราหน่อยได้ไหมอ่ะเออเห็นใจกันหน่อยขอซองยาวนี่จ้าไม่เอาคิด <laughs> เออได้ได้ได้ปืนนี่ก็ได้ไม่ว่ากันปืนไหนได้หมดแหละเอ้ยได้หมดได้เล่นน่ะทุกคนได้เล่นได้เล่นแต่จะเล่นได้ไหมก็ไม่รู้ว่ากันอีกทีนึงว้าแลกกันไปดิ <laughs> เพื่อนเราเราปล่อยให้คนที่ตึงๆอยู่กับนายนะนายต้องสู้ๆนะเพื่อนนะ <laughs> เพื่อนยังไม่ได้สู้เลย <laughs> ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสช่วงนี้เสนอตอนเล่นยังไงให้แพ้เฮ้ยเหนื่อยวะขำจนเหนื่อยเนี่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 ยเพื่อนเขาไปฝั่งนู้นแล้วทุกคนโอ้ยอย่ากด scope เนี่ยเป็นกล่องเพราะกด scope หลายรอบแล้วตัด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 โอ้ยเออเอออุ้ยในที่สุดเราก็แพ้ โอ้อุตส่าห์ชนะติดต่อกันสามตาอะไรวะเซ็งเลย คนเหมือนเราไม่ยอมแพ้หรอกแพ้คืออะไรผมไม่รู้จัก เอ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนจะแต่งตัวดูดีกว่าเรามันบ่ได้มันบ่คือนาย นายจะแต่งตัวดูดูเหล่ท่อกว่าเราไม่ได้ ทุกคน บอกมาพี่กับเพื่อนใครเหล่ท่อกว่ากัน ดูแค่กางเกงพี่ก็รู้แล้วปะว่าใครเหล่ท่อกว่ากันอะกางเกงพี่ก็กินขาดแล้วเออ <laughs> เฮ้ย ผมยอมก็ได้ถ้าคุณจะโหดแบบเนี้ยเพื่อน ตุ้มตุ้มน่าเอาไปเอาไปก่อนหนึ่งเม็ดเอาไปก่อนมันคือน้ำจิ้มยังไงล่ะ หายไปไหนแล้ววะ <laughs> เพื่อนที่ได้ไปละคิวเฮ้ยเกมนี้ดูสวยวะ อาจจะชนะก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม มา อ๋อแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้อ่า สี่วีสี่เขาไม่ค่อยจะซ้ำศพกันแล้วเนาะไม่เหมือนตอนที่พี่เล่นช่วงนู่นน่ะ ซ้ำศพกันแบบเกือบทุกรอบเลยแต่ตอนนี้รู้สึกไม่อะเอ้ยน่ารักน่ารัก เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อน รับส่งทีรับส่งทีเออโอ้ยไม่พี่นี่แหละรับส่ง <laughs> เพื่อนอย่าไปยอมแพ้เราหล่อเราเท่เราต้องชนะเออสุดยอดเลยเพื่อนเอ้ยมันคือสเต็ปเพื่อนบอก <laughs> เอ้ยมามามา อ้ายหล่น พี่อุตส่าห์ดีใจที่ได้เลือก แต่มันไม่มีซองยาวงั้นเอาซองชาร์จแล้วกัน ได้ไหมเพื่อนเพื่อนเล่นได้ไหม เพื่อนบอกได้หมดเฮ้ย <laughs> จะเล่นซองอะไรเพื่อนก็โหดหมดแหละเพื่อนบอก ใช่ไหมใช่ไหมเราเชื่อเพื่อนเราเชื่อ เราเชื่อ เราจะเชื่อเพื่อนเอง เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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 โอ้ไอ้นี่แม่นเกิน อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนพี่ดับแนว <laughs> พี่เลือกปืนมาฆ่าเพื่อนปะเนี่ย <laughs> เพื่อนเราขอโทษโอ้ยเพื่อนเล่นปืนนี้ไม่ถนัดหรอ ขอโทษเด้อเพื่อนเด้อ ขอโทษทีเราไม่รู้ไง แต่ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเพื่อนไม่ถนัดศัตรูก็น่าจะไม่ถนัดเหมือนกันนั่นแหละ เชื่อเรา เราเชื่อแบบนั้น พี่จะตามเพื่อนไปเพราะว่าพี่ไม่ได้ยินเสียง เพื่อนเจอศัตรูเพื่อนก็จะบวกแล้วพี่ก็จะเห็น นี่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 ลุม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  หัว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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ชนะยังยังยัง <laughs> ไอ้ สุดยอดไปเลยได้คิวแล้วทุกคน ใครเป็นคนเลือกว่าต่อไป ศัตรูศัตรูเป็นคนเลือก เพื่อนว่าเขาจะเลือกปืนอะไรอะเพื่อน เพื่อนบอกปืนอะไรก็เอามาเหอะเล่นได้ <coughs> เพื่อนอะเล่นได้ <laughs> แต่พี่อะได้เล่นโอ้ยเอาอีกแล้วไม่มีสไนยัง ยังมาเอาบาเลตเนาะชีวิตอ่ะนี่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 ไอ้นี่โผล่ ปังโอ้ยโอ้ ไม่ยุติธรรมเลย นี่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 ไอ้นี่ <coughs> ปักเขาให้ เฮ้ยเขาเล่นมุมบักอะปะ เอาดิ โอ้ยโอ้ เออเป็นกล้อง <laughs> เพื่อน เพื่อนสู้ๆนะ เราเป็นกำลังใจให้ เราเป็นกำลังใจให้ อุ้ยเกินไปเพื่อนเราโคตรจะแม่นเลยอ่ะ กดไกลเพื่อไปกลางกกลัง สู้เขานะเพื่อน และประเด็นวงก็มาศัตรูก็บีบอุ้ยหยอก <laughs> วงก็บีบศัตรูก็มาเออเป็นไงล่ะเออโอ้โหทุกคน ไปเพื่อนเล่นสนโอ้ไม่เพื่อนเซียนสไนแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราเป็นคนเลือกเองเหรอเมื่อกี้หรือศัตรูเลือกโอ้ยถ้าเป็นศัตรูเลือกนี่เลือกให้มาฆ่าตัวเองนะเนี่ย <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ <coughs> ไม่ทุกคนเพื่อนพี่เลือดน้อยแล้วไงเมื่อกี้ เลือดเลือดเพื่อนที่มันเหลือน้อยไงมันเลยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวเกมนี้เราจะช่วยเพื่อนให้เต็มที่เราจะช่วยตอดตอดศัตรูให้ อย่าอย่าเพื่อนไว้ใจเรา เพื่อนพี่ได้ไปแล้วหนึ่งคิวนั้น ไม่เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่อีกแล้ว นี่อ้าวจะโดดทำไม <laughs> ว่าจะกดนั่งทุกคนว่าจะกดนั่งผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาด เพื่อนพี่เข้าแล้วจังหวะนี้อุ้มสไนไปชาร์จเลยเพื่อน โอ้ยสับรัวๆเพื่อนบอก สับรัวๆได้ปะนั่น โอ้สุดยอดอะในที่สุดเราก็จะได้ไม่ต้องเล่นสไนสักทีไม่ใช่สไนดิ อ่า บาเลตเออ <laughs> คิดชื่อไม่ออกว่าอยากได้ปืนเนี้ยเผาไฟอ่ะเพื่อน เอาปืนรมควันได้ไหม ก็พูดไปงั้นแหละทุกคนพี่เล่นปืนนี้ไม่เป็นหรอก มาดูกันว่าเขาจะเลือกปืนอะไร จังหวะ <coughs> สองควงสองควงยำแบบไม่พอใจไง ส่งสเปซให้พี่ด้วย <laughs> เอาไปรับเอาไปเลยเฮ้ย อ้ายมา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 ไม่เคยหวั่น ได้หมดแหละคนแบบพี่อ่ะ เน่เป็นไงเป็นไง คนมันเทพ อุ้ยปืนง้างปืนไม่ออก <laughs> กระสุนไม่ออกโอ้โหเพื่อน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  สุดยอดอุ้ยทุกคนเพื่อนมีอิโมจิโอ้เกินไปเพื่อนอุ้ยน่ารักอ่ะ